ปวดคอบ่าไหล่เป็นกระดูกคอเสื่อมมีหมอนรองกระดูกปิ้นกดทับเส้นประสาทหายปวดได้ลองทำแบบนี้อาจไม่ต้องผ่าตัดสวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้หมอซันมีคนไข้ให้เราฝุ่นครับเคสนี้เป็นผู้ป่วยครับอายุแปดสิบกว่าปีครับคนไข้อยู่ที่โคราชมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่เป็นมาเรื่องประมาณหนึ่งปีอยู่มาวันหนึ่งครับมีปัญหาเรื่องการอ่อนแรงเดินลำบากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นไป เอ็ม อาร์ ไอ เจอหมอนรองกระดูกปิ้นเห็นไหมครับหนึ่งสองสามที่คอประมาณสาม สามข้อแล้วเป็นปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมคุณหมอบอกว่าไม่ผ่าตัดลำบากแน่แต่เคสนี้คนไข้อายุแปดสิบปี มีความเสี่ยงในการผ่าตัดลูกไม่อยากผ่าตัดแล้วคนไข้ก็กลัวแบบผ่าตัดแล้วกลัวเดินไม่ได้ผ่าตัดแล้วติดเตียงผ่าตัดแล้วไม่ฟื้น สิ่งที่สำคัญที่วันนี้ถ้าคุณผ่าตัดหมอบอกเลยการผ่าตัดไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งที่แต่คุณต้องยอมรับความเสี่ยงได้แต่สิ่งที่สำคัญให้ฝากของไข้นี้เลยไม่ต้องผ่าตัดนั่นคือการกินยาและการฝังเข็ม แต่วันนี้หลายคนบอกยังไม่สุดมาฝังเข็มกับหมอซันถ้าคุณอยากเดินเคสนี้ก็ให้กินยาดูก่อนแต่ยากินต้องกินครบถูกถึงครบมีอะไรบ้างที่หนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่อันที่สี่คุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทถูกคือถูกต้องและปลอดภัยยาที่ลงไตในคนไข้คนนี้กินไม่ได้เพราะอายุแปดสิบปีแล้วนึกภาพปะถึงคือจะปรับยาให้มันเยอะให้มันเหมาะกับคนไข้รายนี้ เขียนไม่เขียนและแสดงคนนี้ก็มาฝังเข็มกับหมอซันรู้รู้ไหมว่าการฝังเข็มองค์การอนามัยโลกรับรองว่าการฝังเข็มช่วยรักษาโรคกลุ่มนี้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณเข้าใจวิธีการรักษายังไงคุณก็ดีขึ้นได้ยังไงหมอซันเป็นกำลังใจให้นะครับ เชื่อดิครับว่าปวดได้ต้องหายได้ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยใครสนใจมาช่วยพิมพ์สนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้ทุกคนหายปวดกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ